ส่วนภาวนาเนี่ยเป็นเครื่องข่มกิเลส ภาวนามันมีสองส่วน ส่วนหนึ่งทำความสงบคือสมถกรรมฐาน เป็นเครื่องข่มกิเลสไม่ให้มีอำนาจเหนือใจ กลับข้างกับศีลนะ ศีลเนี่ยข่มใจไม่ยอมแพ้กิเลส สมาธิชนิดสงบเนี่ยข่มกิเลสด้วยกำลังของสมาธิ กิเลสก็ไม่มีกำลังที่จะมาครอบงำใจ การภาวนาอีกระดับหนึ่งคือ วิปัสสนากรรมฐาน เรียนรู้ เข้าไปถึงรากถึงเหง้าของกิเลส ขุดรากถอนโคนกิเลส เอาชนะกิเลสได้เด็ดขาด ด้วยปัญญาอันยิ่ง นั้นตัวที่จะทำให้เราเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นจริงๆคือตัวปัญญานะ คือความรู้ถูกความเข้าใจถูก อย่างเรารู้ถูกเราเข้าใจถูกว่าเกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เมื่อก่อนหลวงพ่อชอบไป งานศพนะงานอื่นไม่ไปหรอกไม่ชอบ ไปงานศพนะใจมัน พิจารณาธรรมะ เออคนนี้เขาแสดงธรรมะให้เราเห็นแล้วเขาตายให้เราดูแล้ว ก่อนตายบางคนรวย บางคนมีชื่อเสียง มีอะไรต่ออะไรมากมาย สุดท้ายไม่มีอะไรเลย ที่จะติดตัวไปได้ เหลือความดีความเลว ถึงเวลาจะเผาศพลูกหลานก็มาอ่านประวัติ ไปฟังเรารู้จักคนนี้ดีเนี่ยคนที่ตาย ฟังประวัติเราไม่รู้ประวัติใคร ทำไมมันดีเหลือเกิน ก็อวยอวยกันไป ตามธรรมเนียม แล้วก็อธิษฐานขอให้ไปสวรรค์ ไม่ต้องอธิษฐาน คนเราตายปุ๊บเกิดปั๊บ ตายเมื่อไหร่ก็เกิดเมื่อนั้นแหละนะ ไม่ต้องมานั่งรอให้เราอธิษฐานส่งไปที่โน่นส่งไปที่นี่หรอก สิ่งที่ส่งเขาได้คือกรรม กรรมสำคัญคือกรรมของตัวเขาเองแหละ กรรมที่เราส่งให้บุญที่เราส่งให้นะ บางทีก็ได้รับ บางทีก็ไม่ได้รับ โอกาสที่ได้รับนะมีไม่มากหรอก อย่างถ้าไปเกิดตายปุ๊บไปเกิดเป็นหมา กรวดน้ำไปให้หมาไม่รู้เรื่องนะ หรือไปเกิดเป็นคน เราทำบุญไปให้เขาไม่รู้เรื่องหรอกนะ ไปเป็นเทวดา พอตายปุ๊บขึ้นไปสวรรค์ พวกเทวดาก็มาแสดงความยินดี คนที่เพิ่งขึ้นไปใหม่บอกเดี๋ยวหมดการต้อนรับแล้วจะกลับมาเยี่ยมญาติมิตรหนึ่งไม่ทันหรอก ญาติมิตรตายไปหมดแล้ว ว่าเวลาของมนุษย์กับสวรรค์ ความเร็วแตกต่างกัน ระดับความเร็วไม่เท่ากันมิติมันต่างกัน งั้นจะไปเป็นเทวดาเนี่ย เราทำบุญให้ไม่รู้เรื่องอ่ะไม่ได้รับหรอกนะ นี่ไปเป็นพรหมไม่ได้สนใจใครเลยทำความสงบเข้ามา หรือไปเกิดเป็นสัตว์นรกอ่ะ สัตว์นรกไม่รู้เรื่องอ่ะชีวิตจมแต่ความทุกข์รับส่วนบุญไม่ได้ ตัวที่รับส่วนบุญได้จริงๆมันมีเปรตอยู่พวกหนึ่งนะ เขาเรียกปรตูปชีวิกเปรต เปรตพวกนี้มันมีสภาวะที่ใกล้เคียงกับคนมากเลย ทางอีสานบางทีก็ไปเรียกพวกนี้ว่าพวกบางบทนะ เคยได้ยินไหมพวกบางบท พวกบางบทเนี่ย ชอบไปอยู่ ใกล้ๆครูบาอาจารย์ เมื่อก่อนก็มี คนหนึ่งนะ ไปงานศพหลวงปู่เทศ พอไปเผาศพเสร็จนะอีกวันหนึ่งเขายังพักอยู่ที่วัด วัดสาขา ก็ได้ยินเสียง คนกำลังอพยพ ขนข้าวขนของต้อนวัวต้อนควายนะ พวกเนี้ย สภาวะมันเหมือนคนเลยนะมันทำมาหากินอะไรคล้ายๆคนอ่ะ ถามดูว่าจะไปไหน บอกจะย้ายที่อยู่แล้ว ตรงนี้ไม่มีเนื้อนาบุญอยู่ นะไม่ได้รับส่วนบุญแล้วก็จะหนีไปอยู่ที่อื่น ที่ยังมีครูบาอาจารย์ที่ภาวนาอยู่ เนี่ยคนไม่เอาไหนนะ กระทั่งเปรตมันยังไม่อยากอยู่ด้วยเลย มันยังย้ายบ้านหนี อพยพกัน พากันไป เนี่ยมันมีสัตว์น้อยชนิดนะที่ว่าเราทำบุญแล้วก็รับได้อะ เพราะงั้นเราไม่รู้ว่าเราตายแล้วเราจะเป็นสัตว์ชนิดไหน เพื่อความปลอดภัย เราสร้างบุญสร้างกุศลของเราด้วยตัวของเราเองไว้ก่อน ไม่ต้องมารอให้คนอื่นเขาอุทิศให้ เขาจะอุทิศหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเขาอุทิศให้แล้วเรารับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้